ไลฟ์แล้ว ไลฟ์แล้ว excellent
ทำให้รู้ว่าคงไม่มีวัน
excellent connection ว่ะ excellent connection ว่ะ
ฉัน ไว้สักวัน
มาแล้วอ่ะ มัน excellent จริงเหรอวะ
มา
ใครก็ได้เข้าไปดู channel ให้หน่อยกดไงวะ
อืม
ไหนอะ
อืมอืม อืม อืม
channel ไหนอะ
งานอย่างเดียว
channel Icekang
กระเป๋าชาแนล
ฮะ ที่ไหนอะ
มันจะขึ้นตรงไหนวะอยากรู้
น้ำแข็งไลฟ์ในไหนเนี่ย
เชียร์ไอซ์แข่ง live on YouTube อ่ะ
จริงเหรอ
ขึ้นแล้วเหรอ ไหนกดเนี่ยอ๋อนี่ไงกดแชร์กดแชร์เจอละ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 
ไม่ขึ้นกูแค่พูดเหมือนกูเห็น
เจอแล้ว I see it
เชี่ยแป๊บนึงนะ
ทำไมมันต้องไลฟ์
it
ไอแข่งมีแค่คนมึงที่ใช้ป่าวะใครคือเลแซดวะ เพื่อนมึงปะ
คืออะไรอ่ะ
โซมาคาโบนาร่าคืออะไรวะเนี่ย
แข่งมึง
<laughs> ทำไมอยู่ นี่กดเข้าไปดูให้หน่อย
กูเจอคลิปไมค์ครับ
ทำไมทุกคนเสียงมัน
เฮ้ย
ใครคือด็อกเตอร์เลวะ
เขาเคยดูแล้วเหรอ
ใครคือด็อกเตอร์เลเพื่อนมึงปะ
ด็อกเตอร์เลคือใคร
เกลียดเสียงสูตรมาก
ได้ยินไหม
อ๋อ
กูจะ Inception โดยการ
ได้ยินได้ยิน
โอ้
ไม่แต่กูแค่สงสัยว่าที่กูเจอทำไมกู search ไอ้แข่งแล้วกูเจอคลิปไมค์ครับอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ใช้ป่าวะ
มันมากเลย
มันก็คงโยง
เสียงมันสะท้อนกันอะ
channel
เราดูไลฟ์มา
ใครเปิดเสียงไว้ ใครเปิดเสียงไว้
แต่กูไม่เห็นมึงไลฟ์อะ
ส่งไปใน Discord เห็นปะ
เห็นแอร์กาเบดเอ้ยกาลาด
ก็ไม่
ส่งลิงก์ไลฟ์ไปใน Discord แล้ว
มึงทำคอนเทนต์อะ ยังไม่ได้ดูคลิปเลย
คลิปอะไร
ไม่ก็ปิดเสียงไลฟ์ได้ปะ
เออกำลังจะปิดอยู่
ใช่เขาปิดเสียงไลฟ์แล้ว
นี่ three people is watching น้ำแข็งวีปิ่น สามคน
สี่แล้ว
คิดว่า
สี่แล้วอะผิวสวัสดีครับพี่เก่ง วันนี้เล่นเกมอะไรเหรอพี่
เดี๋ยวกูชวนคนที่ข้างมาให้
อ่า ทำไงวะ
เนี่ยมัน
น้ำแข็งไม่ใช่ตรงวีเคเหรอ
ฮะ
มีห้าคนอะ
ก็
อ๋อมีชี้
อาจจะใครเสมอขึ้นมา
มี แฟนคลับตัวจริงอยู่
Concurrent viewer ว่ะ มาวีมาทำการบ้านกัน
ถ้าเขาเปิดสองจอจะเป็นหกคนปะ
อ๋อ
ถ้ามันไม่เช็ค ถ้ามันไม่เช็ค มันสามารถเข้า YouTube อ๋อนี่ไง Studio แล้วมันก็จะเปิดในนี้ได้อย่างนั้นน่ะเหรอ NLP
อ๋อเออก็จริงว่ะ
ถ้าใช้แท็
การบ้าน
นิโคลิโต
บดำอะแท็บ private น่าจะได้นะยังไม่รู้เลยกับเออเลยใช่ไหม
ใช่
พวกมึงดีเลยอยู่นะเนี่ยดีเลยนานอยู่นะเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับทุกคน นี้อยู่ชุติศิลป์นี้จะมาดำเนินรายการ
<chuckles>
ใช่ครับส่วนผม
Live Coding ครับ โดยคนเราจะมาทำวันนี้ก็คือ การบ้าน NLP ครั้งที่2นะครับ
ใช่ครับ
บท Tokenization โดยใช้ Deep Learning ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้ Deep Learning ในการหาว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงชนะ
การบ้าน โอ้โห
ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ นะครับแล้วก็เราต้องใช้
ของแน่แล้วครับ
reinforcement learning ในการหาว่าทำไมแมนยูถึงแพ้เชฟฟิลด์ได้นะครับ แพ้ไปแพ้ทีมใต้ตารางท้ายตารางไม่โอเคเลยเท่าไหร่นะฮะ
โอ้ยติดคอ
อย่า ไปล้อเขาเยอะครับลิเวอร์พูลก็เพิ่งชนะเหมือนกัน
โอเค
ต้องไม่เปิดใน Colab เปล่าวะ
เปิดใน
น่าจะต้อง
จูปิเตอร์ก็ได้วะธรรมดาก็ได้วะ
Neural Network วันจันทร์วันจันทร์มาแล้วครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
แข่งเคยใช้ TensorBoard ป่ะ
TensorBoard ยังไม่เคยเลย
อื
เฮ้ยอ๋อ
TUMCUD
ม
มึงไม่ได้แชร์เป็นสาธารณะป่ะคนอื่นไม่เห็นนะเว้ยมึงต้องมีลิงก์อ่ะถึงจะเห็น
อย่างนี้นี่เองแปลว่ามึงแชร์ไปก็ไม่มีใครเห็น
จริง มึ
เป็น session ไหมแข่ง
งต้องเป็นสาธารณะเว้ย
Edit กัน ตอนนี้มันเป็น unlisted public ก็ได้
แข่งได้ยินกูไหมเดี๋ยวมึงจมไลฟ์ไปละ
มันนิ่งวะทำไมมัน
ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินไหม
มันครับมันแข็ง
แข่งไม่ใช่นี้แข่งไม่ใช่นั้น
อะไร
ถูกไหมใช่เราว่าแข็ง
เน็ตกูมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ เน็ตที่บ้านมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ แย่แล้วครับ
เมื่อเขาพูดเมื่อประมาณนาทีที่แล้วหรือเปล่า
หรือว่ามันเอาเน็ตไป stream หมดวะเอ้ยนี่ไงมันเปิดพับอีกแล้วเปิดพับอีกแล้ว
เพื่อน คือเน็ตมันแย่มากเลยอะ
ไม่ก็มึง
นี่คือมึงตอบกูวะ
แบบ
ถ้ากูพูด
คือ
1080 อะ
หนึ่งให้มึงพูดสองหน่อยแข็ง
ว่าไง
มึงปรับ
ถ้า
stream setting ก่อน
ปรับเป็นยังไงนะ ปรับแบบให้มัน delay ไปเลยใช่ปะ เป็นแบบ
กูพูดหนึ่งมึงพูดสองได้ปะถ้ากูพูดหนึ่งให้มึงพูด
โอ้ย
ultra
สองหนึ่ง
กลัวยาวอ่ะกลัวยาวเลย กลัวยาวเลย มึงไปดู
คือแข่งมันไม่ได้ยินกูหรือว่ายังไงวะ
ไอแข็งมันใช้ bandwidth ไปทำนั่นหมดแล้ว
ไม่คือเน็ตมันช้า เออ not receiving enough video to maintain smooth streaming เนี่ย
ไม่
คือกูว่าตอนนี้มันคุยกับกูอยู่
stream มันกิน bandwidth ไง
อ่า enable DVR คืออะไร นี่ไงมัน add delay ได้หรือเปล่า
ตอนไหน
เออ
คือตอนนี้มันคุยกับเราตอนช่วงเวลาไทม์ไลน์ไหนวะ
เออ
เดี๋ยวถ้าแข่งพูดสองขึ้นมาเดี๋ยวรู้เรื่อง
อยากจะรู้เหมือนกันเออ
สองสอง
เฮ้ย 8 คนมาจากไหนวะ
รออยู่รอพูด เออ
สวัสดีครับคนใน live stream
โหแล้ว
สตรีมกระตุกมากเลยอะ
stream สัก 1080p 60 fps เลยนะ
เอ้ยมัน
มึง
แก้ไงอ่ะเดี๋ยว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  control setting
คือทำไมแข่งมันไม่
อ่า maximum bitrate streaming.